สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 นะครับ เดือนตุลาคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างทหารเมียนมาและทหารอารากัน AA ในพื้นที่ภาคตะวันตกของเมียนมา มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าทางกองทัพอารากัน AA นะครับ สามารถยึดได้ฐานทัพใหญ่ของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับนาปาคะในจังหวัดอามนั้นทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงฐานทัพสำคัญของทหารพม่าแม่ตองก็ยึดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสื่อข่าวอารากัน AA รายงานเมื่อในวันที่ 8 ตุลาคม 2567 นั้นว่า ทางกองทัพอารากัน AA บุกยึดฐานทัพของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับศูนย์บัญชาการใหญ่ของทหารพม่า นาปาคะในจังหวัดอามนั้นทั้งหมดแล้ว รวมถึงฐานทัพใหญ่ของทหารพม่าแม่ตองนั้นก็สามารถยึดได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในการบุกยึดฐานทัพใหญ่ของทหารพม่าแม่ตองนั้น สามารถยึดได้อาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก ตามที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ หลังจากทางกองทัพอารากัน AA ปิดล้อมถล่มทหารพม่าในพื้นที่ใกล้กับฐานทัพใหญ่แม่ตองนั้นมานานกว่าหลายเดือนนะครับ เมื่อในวันที่ 26 เดือนกันยายนที่ผ่านมาในช่วงเวลา 11 นาฬิกา 50 นาทีนั้น ทั้งสองฝ่ายได้เกิดการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ทางตะวันตกของหมู่บ้านเกียกสกวายในจังหวัดอามนั้น ซึ่งต่อมานะครับ ทางทหารอารากัน AA นะครับ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในรัฐยะไข่นั้นนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าสูญเสียมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางฝ่ายทหารอารากัน AA ก็รุกคืบมาอย่างต่อเนื่อง และยังคงไม่มีวันยุติการสู้รบกับทหารพม่านะครับ เพราะว่าทางฝ่ายทหารอารากัน AA นะครับ พูดมาอย่างต่อเนื่องว่าจะขับไล่ทหารพม่าออกในพื้นที่รัฐยะไข่ทั้งหมดภายในสิ้นปีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมากับทหารอารากัน AA ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ ส่วนในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนั้นนะครับ ก็ยังมีรายงานอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA และทหารพม่าก็ยังคงเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสีป้อ และในพื้นที่จังหวัดหนองเขียวทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ เมื่อในวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานั้น ทั้งสองฝ่ายนะครับ เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดใกล้กับฐาน คลย 23 ในพื้นที่จังหวัดสีป้อนั้นอย่างหนักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวกับผู้สื่อข่าว RFA ว่า การปะทะสู้รบกันในพื้นที่จังหวัดสีป้อนั้นยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดครับ พวกเขายิงปะทะสู้รบกันในพื้นที่ฐานของทหารพม่า คลย 23 นั้นนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่ามีการส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดช่วยอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA นะครับ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า คลย 503 และ คลย 504 รวมถึงสามารถควบคุมในพื้นที่ตัวเมืองสีป้อเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ และสามารถควบคุมมานานกว่า 2 เดือนแล้วในตัวเมืองสีป้อนี้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายทหารพม่าก็พยายามที่จะบุกยึดเอาคืนนะครับ แต่ก็ไม่สามารถบุกยึดเอาได้นะครับ รวมถึงจะสูญเสียฐาน คลย 23 ไปด้วยนะครับ อาจจะอีกไม่นานก็ทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA อาจจะสามารถยึดได้นะครับ ทางทหารตะอาง TNLA รายงานเมื่อในวันที่ 6 เดือนตุลาคม 2567 ว่า ทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่ใกล้กับฐานทัพของทหารพม่า คลย 23 นะครับ ฝ่ายทหารพม่าเขาก็มีการส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดช่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดสีป้อนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณมือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ขาดมานานกว่า 2 เดือนแล้ว ไม่สามารถสื่อสารหรือติดต่อคนภายนอกได้นะครับ ถ้าหากว่าประชาชนในพื้นที่ต้องการที่จะสื่อสารนะครับ ญาติพี่น้องที่มาทำงานอยู่ในไทยก็ต้องไปในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดจอกแมนะครับ ที่ในพื้นที่ที่มีสัญญาณมือถือนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่านะครับ และทหารกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ซึ่งในระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 32 คน และได้รับบาดเจ็บ 100 คนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสีป้อนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ